สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมนะครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันที่ 16 กันยายนนะครับผม 2564 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับผม ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่องนะครับผม คำเตือนนะครับผม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับผม ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลให้นะครับผม ต้องขอโทษขออภัย FC ด้วยนะครับผม เสียงรถนะครับผม ตอนเย็นรถเยอะมากเลยนะครับผม แอดมินจะสรุปผลให้นะครับ วันที่ 13 นะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ เด่น 7 นะครับผม เด่น 7 กับ 9 นะครับผม วิ่ง 9 กับ 6 นะครับผม แอดมินก็เข้านะครับผม 78 นะครับผม ตรงๆเลยนะครับผม 517 809 นะครับผม เลขที่ออกนะครับผม สำหรับ 09 แอดมินเจาะไม่เข้านะครับผม เสียดายมากเลยนะครับผม ก็เข้านะครับผม เข้า 78 นะครับผม ก็ดีใจกับ FC พี่น้องด้วยนะครับผม ถ้าตามแอดนะครับผม วันนี้ตามต่อเลยนะครับผม 2 ตัวบนล่างนะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่เด่น 6 นะครับผม วิ่ง 4 กับ 5 นะครับผม สำหรับ 6 ก็จะเป็น 60 นะครับผม 61 64 และก็ 68 นะครับผม สำหรับ 4 นะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ 41 นะครับผม 43 42 และก็ 47 นะครับผม สำหรับ 5 นะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ 56 58 53 และก็ 59 นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ 66 นะครับผม 44 56 นะครับผม เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดติดตามนะครับผม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับผม ให้กับแอดมิน หาตัวเลขสวยๆมาให้ FC พี่น้องรับชมนะครับผม แนวทาง ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับผม FC พี่น้องมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องนะครับผมมีความโชคดีนะครับผมเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ